วันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง distribution day นะครับ distribution day เนี่ยก็คือวิธีการมองตลาดแบบหนึ่งของพวก CAN SLIM อะครับ แล้วเราจะมองตลาดทำไม จริงๆ ถ้าเราตี trend line เราก็เห็นอยู่ง่ายๆแล้วล่ะว่าตลาดมันอยู่ในโซนของการขึ้นหรือการลง แต่ว่าสำหรับผมนะส่วนตัวเลย ผมใช้ distribution day เนี่ยในการ manage เงิน เพื่อจะดูว่าช่วงนี้เราเป็นช่วงที่เราควรจะเข้าซื้อไหม หรือว่าควรจะยังไม่ซื้อ หรือว่าควรจะต้องขายหุ้นออกมาเพื่อถือเงินสดมากขึ้น ดูที่หน้าจอของผมตอนนี้นะครับ ก็จะเห็นไอ้ที่เป็นลูกศรสีแดงๆแดงๆลงมาเนี่ยก็คือผมนับ distribution day จะเห็นได้ว่าไอ้ตรงเนี้ยที่เป็น distribution day เยอะๆเนี่ยตลาดมันยังไม่ลงเลย แต่ว่ามันเริ่มมีแรงขายขึ้นละนี่แหละคือสิ่งที่เอามาช่วยให้เราเตือนได้ว่า เอ้ย ตรงนี้แหละที่เราต้องลด position ลง ลด exposure ลงละว่าเราต้องมีเงินสดมากขึ้น ส่วนตรงนี้เนี่ยสำหรับผมนะก็จะบอกว่า ช่วงนี้ก็เราก็อย่าเพิ่งไปซื้อหุ้น หรืออย่าเพิ่งไป aggressive อะไรมากเลย การนับ distribution day เนี่ยก็ไม่ยากนะครับ ก็วิธีการดูก็ง่ายๆเลยก็คือ วันนั้นน่ะเซ็ตอ่ะจะต้องลบมากกว่า 0.2% แล้วก็มี volume มากกว่าเมื่อวาน ทีนี้ถ้าหากเราดูใน Trading View เนี่ยมันก็จะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือไอตัว Trading View เนี่ยมันไม่บอกเราว่า volume มันมีเท่าไหร่ แต่ว่า Trading View มันมีความดีคือมันบันทึกไว้ได้ ผมก็เลยบันทึกไว้ใน Trading View ดังนั้นการที่เราจะบันทึก distribution day เนี่ยใน Trading View เนี่ยก็อาจจะต้องใช้ตัวช่วย อาจจะต้องไปดู volume ใน e-finance หรือว่าดู volume ใน Settrade Streaming อะไรเงี้ย ก็อย่างเงี้ยผมก็เช็คดูก่อนว่าเอาวันนี้ลบเท่าไหร่ อย่างเช่นวันนี้วันที่3 April ใช่ไหมมันลบไป 0.55% ถ้าอย่างนั้นน่ะแปลว่ามันเข้าข่ายของการเกิด distribution day ข้อที่ 1 แล้วก็คือเซ็ตลบมากกว่า 0.2 ทีนี้ผมก็จะไปเช็ค volume โดยที่จะไปเช็คในที่ streaming วันที่ 3 นี่เราก็จะเห็นได้ว่าแท่งนี้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า volume เนี่ยมันสูงกว่าเมื่อวาน ดังนั้นน่ะแท่งเนี้ยก็จะถือว่าเกิด distribution day ขึ้น เราจะเริ่มลด position ลงเมื่อไหร่ จริงๆมันก็มีความแล้วแต่คนเหมือนกันนะ คือบางคนก็นับ 20 วัน บางคนก็นับ 30 วัน แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเนี่ยอยากให้ภายใน 25 วันเนี่ยอย่ามี distribution day เกิน 4 วัน คือถ้าหาก distribution day ถึง 4 วันเมื่อไหร่เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมจะลดพอร์ตเลยนะ คือผมรู้สึกว่าตลาดแบบเนี้ยไม่ค่อยปลอดภัย สมมุติว่าผมลดพอร์ตลงมาแล้วเนี่ยมันก็ยังมี distribution day อยู่เยอะมากอะไรเงี้ย ผมก็จะยังไม่ซื้อหุ้น อย่างเนี้ยตอนเนี้ยภายใน 25 วันมันมี distribution day 1 2 3 4 5 อย่างเงี้ยผมจะยังไม่ซื้อหุ้น ผมจะรอให้มันลดลงไปถึงประมาณสัก 3 วันก่อนเนี่ยคือถ้าหากหลังจากเนี้ยมันไม่เกิด distribution day ขึ้นเนี่ยแล้วก็วันก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยใช่ไหมเหลือสัก 3 วัน อย่างเงี้ยผมก็จะพิจารณาซื้อหุ้น คือถ้าพูดถึง distribution day แล้วก็มีอีกวันหนึ่งที่เราก็ควรต้องดูควบคู่กันไปก็คือวันที่เกิด follow through day follow through day เนี่ยก็คือวันที่เป็นสัญญาณบอกว่าเอ้ยตลาดมันมีแรงซื้อกลับมานะ ในชาร์ตของผมเนี่ยก็จะเห็นว่าวันที่มีตัว B เนี่ย ตัว B เนี่ยก็คือวันที่เกิด follow through day follow through day เนี่ยดูยังไง follow through day เนี่ยก็จะนับว่าเป็นวันที่เซ็ตเนี่ยบวกมากกว่า 1%แล้วก็มี volume มากกว่าเมื่อวาน ถ้าเกิด follow through day อย่างเงี้ยผมก็จะนับว่าไอ้ distribution day ที่มีผ่านมาเนี่ยมันก็จะถือว่าล้างไปเลยนะ ผมก็จะนับว่าเนี่ยคือสัญญาณแห่งการซื้อ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นจัดการยังไงนะ แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยหลังจากเกิด follow through day แล้วเนี่ย อีกวันหนึ่งเนี่ยผมจะให้ตัวเองซื้อได้เนี่ย ช่วงประมาณวันถัดไปนะ ช่วงประมาณ4โมงเย็น คือผมอยากจะดูว่ามันไม่เกิดการ fail ของ follow through day ถ้าหากวันนี้มันเป็น follow through day แล้ววันต่อมาเนี่ยมันเกิด distribution day อย่างเงี้ยโอกาสที่เซตเนี่ยมันจะไปต่อได้มัน มีน้อยอะผมก็อยากให้มัน confirm ว่าfollow through day เนี้ยมันจะไม่ fail นะ ก็นี่แหละครับก็เป็นวิธีการนับ distribution day แล้วก็ follow through day เบื้องต้น แต่ละคนก็อาจจะต้องเอาไปประยุกต์นะว่าแบบ ส่วนตัวแล้วจะใช้ยังไงอะไรเงี้ย คนเราก็คงมีวิธีการใช้ที่ไม่เหมือนกันเท่าไหร่ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ